พอดีว่าเข้าไปใน Facebook ของอาจารย์ปวินนะคะ ปรากฏว่าอาจารย์ปวินพูดเรื่องนี้พอดีเลย นะคะ ก็คือ เป็นสิ่งที่คนสนใจกันมากเลย จดหมายปรีดีนะคะ ในปี 2024 แล้วไงล่ะ ใครๆก็ตั้งตารอนะคะ บอกว่า so what ไม่มีอะไรตื่นเต้นเลย ก็คิดว่าคงจะไม่มีผลกระทบต่อการเมืองใดๆทั้งสิ้น เพราะว่ามันผิดที่ผิดเวลา แล้วก็ สมมุตินะ ว่าเรื่องที่เขียนเนี่ย มันเป็นเรื่องของการยืนยันว่ากษัตริย์ภูมิพลนั้น ลอบปลงพระชนในหลวงอานันท์แล้วไงล่ะ มันก็ผ่านมาหลายปีแล้วไง ตอนนี้คนไทยก็ไปพูดเรื่อง ในหลวงอานันท์มากไปมากไปจนเหมือนคล้ายๆว่ามันทะลุเพดานไปแล้วอะ แล้วก็อาจารย์ปวินบอกว่า และในสังคมเนี่ย ก็มีสมมุติฐานในเรื่องของ กษัตริย์ภูมิพลมีส่วนเกี่ยวข้องกับการสวรรคตมานานแล้ว ประการที่สอง ถ้าคิดว่าเรื่องนี้จะสามารถเขย่าราชบัลลังก์เขย่าสถาบันกษัตริย์ได้ โถ สถาบันกษัตริย์ถูกเขย่ามานานแล้วจ้ะ โดยเฉพาะในหลังปีพ.ศ. 2500 เท่าไหร่เนี่ย ย้อนไป 3 ปีก็ 2563 หรือว่าในปี 2020 ที่คนรุ่นใหม่นั้นออกมาประท้วง แล้วก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ทนายอานนท์ได้ถูกจับติดคุกด้วย นะคะ เพราะว่าทนายอานนท์เป็นคนเปิดเพดานในปี 63 หรือว่าปี 2020 เนี่ยแหละ โดยเฉพาะหลังปี 2020 ที่คนรุ่นใหม่นั้นออกมาประท้วง ประการที่ 3 นะคะ กษัตริย์ภูมิพลนั้นสวรรคตไปนานแล้ว ต่อให้ปรีดีพูดถึงกษัตริย์ภูมิพลในแง่ลบ มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรให้ชื่อเสียงของภูมิพล นั้นเสียไปมากกว่านี้ และอีกอย่างหนึ่งกษัตริย์ภูมิพลแทบจะไม่มีความหมายกับคนรุ่นใหม่ต่อไปแล้ว โดยสรุปได้ว่าจดหมายปรีดีนั้น อาจจะไม่ได้ให้อะไรใหม่เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์เลย นะคะ เผลอๆอาจจะเขียนสูตรข้าวมันไก่เปิบพิสดารจริง หรืออาจจะเป็น มวลเขาเรียกว่า มวลชนทั้งหลายก็เฝ้ารอ แต่ปรากฏว่าพอเปิดออกมามันดันเป็นสูตรน้ำจิ้มไก่อะไรอย่างเงี้ย สูตรข้าวมันไก่ สูตรข้าวขาหมู ก็เรียกว่าเป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติกันเลยทีเดียว ว้าวุ่นกันเลยทีเดียวนะคะ รีบไป หาทำกันใหญ่เลย ก็อันนี้หลายๆคนก็เป็นห่วงนะ ว่า สิ่งที่เขียนเนี่ยมันจะคุ้มค่าแห่งการรอคอยหรือเปล่าเพราะว่าหลายๆคนก็ซีเรียสนะว่า มันน่าจะเกี่ยวข้องกับ เหตุการณ์สวรรคตหรือเปล่า เหตุการณ์สวรรคตหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยแต่ว่า อันนี้ก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะแต่ว่าทางอาจารย์ปวินก็ ไม่ได้สนใจนะ อาจารย์ปวินก็พูดถูกนะว่า มันเหมือนกับว่า มันเกินเพดานไปแล้วไงเพราะว่าทุกวันนี้เราก็ได้พูดถึง การสวรรคตของในหลวงอนันต์มาตั้งนานแล้วแหละแต่ว่ามี่เชื่อว่าอะไรรู้ไหมมี่เชื่อว่ามันเป็นการตอกย้ำไงว่าถ้าเกิดเขาพูดเรื่องนี้ขึ้นมาจริงๆอ่ะ มันก็ยิ่งแบบทำให้สลิ่มนั้นจุกเข้าไปอีกเรื่องนึงไงว่าเป็นการตอกย้ำว่า ถึงขนาดที่ว่ามีการร่างจดหมายแล้วก็เอาไปฝาก ให้ฝรั่งเศสเก็บไว้เนี่ยมันก็ถามว่ามันน่าเชื่อถือไหมมันก็น่าเชื่อถือเหมือนกันนะ มีบางคนมาแสดงความคิดเห็นนะคะบอกว่า เห็นด้วยค่ะ เมื่อ3 ปีที่แล้วเนี่ยเคยตื่นเต้นอยากอ่านมากถึงขนาดมี plan นะมีทริปมีการ plan ทริปไว้เลยว่าจะไปฝรั่งเศสเพื่อจะไปอ่านด้วยตัวเองที่นั่นเลย แต่ตอนนี้เนี่ยกลับเฉยมากเลยรู้สึกเหมือนกับว่ามันไร้ประโยชน์ไปแล้ว เพราะว่าใบชันสูตร ร่างของรัชกาลที่8ก็ได้บอกเอาไว้หมดแล้ว แล้วเด็ก รุ่นใหม่เนี่ยก็ดันเพดานคือเกินเลยไปแล้วแหละ เกินเลยไปมากเลยมันเกินความคาดหมายไปแล้วแล้วก็ความน่าประทับใจมาก จน จดหมายปรีดีเนี่ยคือมันก็ไม่ได้สร้างความตื่นเต้นให้กับ ทุกคนแล้ว แต่ว่ามี่คิดว่ามันจะสามารถสร้างแรงกระเพื่อมได้อยู่อย่างหนึ่งก็คืออาจจะทำให้สลิ่มจุกอกไงว่าเฮ้ย มันจริงเหรอวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ทุกคนได้พิจารณาเนาะเพราะว่า เราก็เคยพูดถึงเรื่องเหตุการณ์สวรรคตหลายครั้งแล้ว นะตั้งแต่ทุกๆปีที่มีการรีพีทไปเพราะฉะนั้น ถามว่าในสิ่งที่อาจารย์พูด มันก็ประมาณนั้นหรือเปล่าว่าso what แล้วยังไง คือมันอาจจะช่วยยืนยันได้แค่นั้นเอง เขาบอกว่าผลกระทบเนี่ยมันจะเกิดขึ้นมากหรือน้อยเนี่ยแต่เราก็เคารพในความพยายามและความตั้งใจของปรีดีที่ได้ทำเอาไว้เขาได้ทำเต็มที่ในช่วงชีวิตของเขาแล้ว หลังจากที่ได้เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเขาก็ยังคงห่วงคนรุ่นหลัง เราเลยดีใจที่อยู่จนถึงเจตจำนงของเขา เพราะถ้าย้อนหลังกลับไปเขาคงจะผ่านแรงกดดัน และความยากลำบากในยุคนั้นมาเหมือนกัน ดีกว่าคนแก่หลายๆคนในยุคเดียวกันที่แม่งทิ้งแต่หนี้สินและภาระมรดกบาปมาให้นะคะถึงเปิดมาไม่ได้กำไรมันก็ไม่ได้เสียหายอะไร บางคนก็บอกว่ามันเป็นหลักฐานปฐมภูมิไงก็คือเรื่องของเจ้าไทยอ่ะมันจริง จนแทบจะหาหลักฐานอะไรไม่ได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นหลักฐานจริงก็สามารถที่จะยืนยันอันนี้คิดเหมือนมี่เลย มี่ก็บอกไงว่าโอเคมันอาจจะไม่ได้ดันเพดานไปมากกว่าเดิมแต่มันทำให้สลิ่มเนี่ยจุกอกไงว่ามันมีการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรมีหลักฐานด้วย นะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยใครเห็นยังไงก็ลองแสดงความคิดเห็นดูกันละกัน ส่วนคนนี้เขาบอกว่าทุกวันนี้ถ้าเราได้หลักฐานมาเพิ่มเติมมันก็เป็นผลประโยชน์กับเรามากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยจดหมายของปรีดีถ้ามันเข้าทางเราก็ดีก็คือเป็นหลักฐาน เกี่ยวกับเหตุการณ์สวรรคตอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่แล้วมันเป็นสูตรข้าวมันไก่อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะคะหรือว่าอาจจะเขียนอะไรเบาๆ หรืออาจจะอยากบอกรักภรรยาตัวเองอะไรประมาณนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ บางคนก็แสดงความคิดเห็นนะคะบอกว่าคงจะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงใดๆหรอก แต่ก็อยากได้ข้อมูลของการลำดับเหตุการณ์ความเคลื่อนไหวอาจจะถูกกลั่นแกล้งความผิดพลาดของคณะราษฎร การดิ้นรนความรู้สึกของท่านปรีดีในขณะนั้นกลัวแต่ว่าจดหมายนั้นจะไม่ได้เปิดเผยถึงสิ่งใดเลยนอกจากเขียนสั่งลาหรือว่าฝากฝังฝากผีฝากไข้คนรุ่นหลังไว้แค่นั้นเอง ก็เนี่ยตอนนี้ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากนะคะว่า สรุปแล้วจดหมายจะเปิดเมื่อไหร่อยากจะรออ่าน แล้วก็บางคนก็บอกนะคะบอกว่าแต่คนรุ่นใหม่ในวัยที่ ยังไม่ได้มีการคิดถึงเรื่องวิกฤตอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยก็ยังคงถูก ล้างสมองในเรื่องของระบอบกษัตริย์เนี่ยแหละก็คือคิดว่า ในเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นยังคงต้องอยู่คู่ประเทศไทยแล้วก็เป็นที่เคารพสักการะเนาะไม่ได้คิดเลยว่า สถาบันจะต้องมีการปรับตัวหรืออะไรยังไง เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเปิดมาแล้วเป็นการยืนยันว่า เล็กยิงพี่ทำไมเนี่ยก็คงจะยังดีกว่าว่าเป็นพวกสูตรข้าวมันไก่ หรือว่าทรงพระเจริญ ส่วนบางคนมาแสดงความคิดเห็นนะคะ บอกว่าขอมองต่าง เขามองว่ามันมีผลเกิดขึ้นนะ บอกว่าถ้าเกิดว่ามีการเปิดเผยออกมา ก็จะมีคนหมดศรัทธาหรือว่าเสื่อมศรัทธาต่อสถาบันเพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอน โอ้โห บางคนถึงขนาดที่บอกว่าขอทราบวันเวลาจะตั้งนาฬิกาปลุก นะ มี่ก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นในส่วนของการวิพากษ์วิจารณ์เนาะของ จดหมายปรีดีนะคะ ก็แล้วแต่ทุกคนเลยค่ะ เพราะว่ามี่ลองอ่านดูในความคิดเห็นของคนในเพจของอาจารย์ปวินเนี่ย ก็แสดงความคิดเห็นกันไปต่างๆนานา นะคะ ก็ต้องมาดูกันต่อไปค่ะ ถ้าเกิดว่าเราได้ รับทราบนะคะ ถึง การแถลงในเรื่องของการเปิดจดหมายเราก็จะนำมารายงานให้ทุกคนได้ฟังเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของอาจารย์ปวิน ความรู้สึกของอาจารย์ปวินนะคะ